นายจตุภัทร์ บุญภัทรรักษาหรือไผ่ดาวดินแกนนำกลุ่มหมู่บ้านทะลุฟ้าถูกตำรวจควบคุมฝูงชนจับกุมตัวภายหลังนำมวลชนเดินทางมาที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดถนนวิภาวดีรังสิตพร้อมนำแผ่นผ้าที่มีข้อความโจมตีรัฐบาลติดไว้ตามรั้วและเรียกร้องให้ตำรวจปล่อยตัวมวลชนที่ถูกคุมตัวออกมาจากเหตุการณ์การชุมนุมคาร์ม็อบเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาอีกทั้งกลุ่มผู้ชุมนุมมีการนำรถยนต์มาปิดทางเข้าออกสถานที่ภายหลังตำรวจได้ประกาศข้อกฎหมายให้เลิกการทำกิจกรรมแต่กลุ่มผู้ชุมนุมไม่ปฏิบัติตามประกอบกับบริเวณดังกล่าวเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลสนามตำรวจควบคุมฝูงชนจึงเข้ากระชับพื้นที่และควบคุมตัวนายจตุภัทร์พร้อมมวลชนขึ้นรถผู้ต้องขังที่มาจอดรอรับพร้อมกันสื่อมวลชนและผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกนอกพื้นที่ทำให้มวลชนที่มาชุมนุมได้กระจายตัวออกจากพื้นที่แล้วและสถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติส่วนมวลชนที่ถูกจับกุมมีทั้งหมด สามสิบ คนแบ่งเป็นชาย สิบเจ็ด คนและหญิง สิบสาม คนถูกคุมตัวไปที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งจังหวัดปทุมธานีเพื่อสอบสวนดำเนินคดีแล้ว จุฑามาศรักษาพันธ์รายงาน